เส้นทางที่เที่ยงตรง จากอัลกุรอานซูเราะห์อันอันอาม อายะที่ 153 อัลเลาะห์ตรัสไว้ความว่า และแท้จริงนี่คือทางของข้าอันเที่ยงตรง พวกเจ้าจงปฏิบัติตามมันเถิด และอย่าปฏิบัติตามหลายๆทาง เพราะมันจะทำให้พวกเจ้าแยกออกไปจากทางของพระองค์ นั่นแหละที่พระองค์ได้สั่งเสียมันไว้แก่พวกเจ้า เพื่อพวกเจ้าจะได้ยำเกรง ด้วยคำสั่งของอัลเลาะห์ที่ระบุข้างต้น มนุษย์ทุกคนมีหน้าที่ต้องแสวงหาแนวทางอันเที่ยงตรง ที่อัลเลาะห์ทรงใช้ให้มนุษย์ยืนหยัดไว้ เพราะเป็นความสำเร็จทั้งในโลกนี้และโลกหน้า แต่เมื่อมนุษย์ทุกคนค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับแนวทางอันเที่ยงตรงของอัลเลาะห์แล้ว ต้องมีคำถามที่จะเกิดขึ้นคือ จะรู้ได้อย่างไรว่าแนวทางนั้นคือแนวทางอันเที่ยงตรงของอัลเลาะห์ จากอัลกุรอานซูเราะห์อัลฟาติฮะห์ อายะที่ 6-7 อัลเลาะห์ตรัสไว้ความว่า ขอพระองค์ทรงแนะนำพวกข้าพระองค์ซึ่งทางอันเที่ยงตรง คือทางของบรรดาผู้ที่พระองค์ได้ทรงโปรดปรานแก่พวกเขา จากโองการดังกล่าวนั่นคือลักษณะแห่งแนวทางอันเที่ยงตรงของอัลเลาะห์ คือทางที่ได้รับความโปรดปรานจากพระองค์ แต่ลักษณะเพียงเท่านี้อาจไม่ชัดเจนพอสำหรับผู้ที่แสวงหาแนวทางอันเที่ยงตรง จึงต้องค้นหาในอัลกุรอาน ซึ่งลักษณะที่ชัดแจ้งสำหรับแนวทางอันเที่ยงตรงของอัลเลาะห์ถูกระบุไว้ในอัลกุรอาน จากอัลกุรอานซูเราะห์อันนีซา อายะที่ 69 อัลเลาะห์ตรัสไว้ความว่า และผู้ใดที่เชื่อฟังอัลเลาะห์และรอซูลแล้ว ชนเหล่านี้จะอยู่ร่วมกับบรรดาผู้ที่อัลเลาะห์ทรงโปรดปรานแก่พวกเขา อันได้แก่บรรดา นบี บรรดาผู้ที่เชื่อโดยดุษฎี บรรดาผู้ที่เสียชีวิตในหนทางของอัลเลาะห์ และบรรดาผู้ที่ประพฤติดี และชนเหล่านี้แหละเป็นเพื่อนที่ดี จากอายะนี้เราสามารถรู้จักแนวทางอันเที่ยงตรงของอัลเลาะห์ได้อย่างชัดแจ้ง นั่นคือทางของบรรดา นบีรอซูล และผู้ที่ปฏิบัติตามท่าน หากเราเป็นประชาชาติที่ยึดมั่นในแนวทางของอิสลามแล้ว เราก็ต้องปฏิบัติตามแนวทางของรอซูลท่านสุดท้าย ที่เป็นตราประทับของบรรดานบี และรอซูลทั้งหลาย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า พวกท่านทั้งหลายจงยึดมั่นในแนวทางของฉัน และแนวทางของผู้นำที่อยู่ในแนวทางอันเที่ยงธรรมของฉันที่จะมาหลังฉัน จงเคร่งครัดในการยึดมั่นบนแนวทางนั้น จงกัดมันด้วยฟันกราม คืออย่าละทิ้งเป็นอันขาด และจงหลีกให้พ้นจากอุตริกรรมในกิจการของศาสนา เพราะทุกอุตริกรรมในกิจการศาสนานั้นเป็นการหลงผิด หะดีษซอฮีฮ์บันทึกโดยอิหม่ามอะหมัด อัตติรมีซี อบูดาวูด และอิบนู มายะห์ จากอัลกุรอานซูเราะห์อันนีซา อายะที่ 80 อัลเลาะห์ตรัสไว้ความว่า ผู้ใดเชื่อฟังรอซูล แน่นอนเขาก็เชื่อฟังอัลเลาะห์แล้ว จากอัลกุรอานซูเราะห์อัลฮุญูรอต อายะที่ 1 อัลเลาะห์ตรัสไว้ความว่า โอ้ศรัทธาชนทั้งหลาย พวกเจ้าอย่าได้ล้ำหน้าในการกระทำใดๆ เมื่ออยู่ต่อหน้าอัลเลาะห์และรอซูลของพระองค์ ฉะนั้นแล้ว การที่มุมินผู้ศรัทธาเชื่อมั่นในแนวทางของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นั่นก็หมายถึงเขาเชื่อมั่นในแนวทางของอัลเลาะห์นั่นเอง จึงจะแยกแนวทางของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จากแนวทางของอัลเลาะห์มิได้เป็นอันขาด ดังกล่าวนี้นำไปสู่เวลาที่มุมินผู้ศรัทธาจะปฏิบัติสิ่งใดสิ่งหนึ่งในเรื่องศาสนา หรือเรื่องพิธีกรรมใดๆในศาสนา จึงต้องดูข้อมูลจากอัลกุรอาน ดูข้อมูลจากหะดีษ ดูข้อมูลว่าซอฮาบะห์เคยทำหรือไม่ เพื่อหลีกห่างพิธีกรรมในศาสนาที่อาจจะเป็นสิ่งที่อุตริกรรม หรือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาใหม่นั่นเอง